โปรเจคเตอร์ตรงรุ่นของ BYD Atto สาม นะครับผม เราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยนะครับที่มี BYD ตรงรุ่น รอชมได้เลยครับ นี่นะครับโคม BYD จะเปิดค่อนข้างยากนะครับ เราจะมีน้ำยาสลายซิลิโคนกับมีดเปิดนะครับ แบบนี้นะฮะจำเป็นมากๆนะครับ ตัวมีดเปิดตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีมันจะทำให้เปิดค่อนข้างยาก และขอบโคมจะเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของขอบโคมนะครับ หลังจากที่เราเปิดนะครับ เราจะค่อยๆแซะกาวนะครับ หลังจากเราติดตั้งทุกอย่างเสร็จหมดนะครับ ขอบโคมตรงนี้เราจะมาเก็บงานอีกทีนะครับ โดยที่เราจะใช้ความร้อนนะครับ คอยกดๆตามขอบโคมให้มันกลับไปเรียบเนียนสนิทเหมือนเดิมนะครับ ให้เหมือนไม่เคยเปิดมานะครับ นี่จะเป็นของเดิมนะครับสำหรับ BYD Atto สาม ของเดิมหน้าตาอย่างนี้ฮะ นี่ฮะลูกเดิมมาเอาออกมาแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวชิปเดิมนะครับ เราทำการแกะออกนะฮะจากของเดิมเพื่อที่เราใส่โปรเจคเตอร์ตรงรุ่นเข้าไปฮะ นี่ครับ Square V ทู S นะครับผมเป็นตัว BYD ตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับผมกับ BYD Atto สาม ตรงรุ่นนะครับผม นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยใส่ได้ตรงรุ่นเลยนะครับ รูน็อตนะครับผมสามารถไขเข้าได้แบบไม่ต้อง modify อะไรเลยนะครับสำหรับ BYD Atto สาม ตรงรุ่นนะครับผม ตัวนี้เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ BYD นะครับ เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยนะครับ กับโปรเจคเตอร์ตรงรุ่นสำหรับรถไฟฟ้า BYD Atto สาม โดยเฉพาะเลยนะครับผม สามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นเข้าเบ้าได้แบบพอดีเป๊ะนะครับ ที่สำคัญคือสามารถทำเป็นระบบติดสี่ diff สี่ได้ด้วยนะครับ ไฟต่ำติดสี่ ไฟสูง diff สี่ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันครับ นี่คือแสงนะครับ ไฟต่ำนะครับ ไฟสูงครับ อ่า ไฟสูงจะเป็นทรง square แบบนี้นะครับ รูปทรงสวยงามมาก ที่สำคัญคือ cut off เกลี่ยตรง flat cut off ไม่แยงตาไม่ฟุ้งแน่นอนครับผม ใครนะครับที่สนใจนะครับ BYD Atto สาม ตรงรุ่นแบบนี้นะครับ ต้องการอัปเกรดไฟหน้าให้สว่างมากขึ้นนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ Aozoom Thailand ครับ